ยอดมานี่ อะไร สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ยอดมานี่ อย่าไปเล่นกับหมานะน้องแย่หมาน่ากลัว อ๋อไม่ไปถ่ายเหรอ
เอาเป็นไงพี่ไปถ่ายงานปานีวันนี้เป็นไงบ้างพี่
ไหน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  เฮ้ย ทำอะไรน้องแยม มานี่เร็วย่าผาจะพาไปเล่นมาริโอ ย่าผาไม่ย่าผาไปเล่นมาริโอ อะไร สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วมันจะเป็นอดีต ก็รักและคิดถึงทุกคนครับ ย่าผาเขาได้หนีไปแล้ว แล้วมันจะเป็นอดีต ตาใคร ย่าผาวิ่งหนีไปแล้วที่แรกว่าจะไปเล่นเกมมาริโอด้วยกัน เดี๋ยวไปทางโน้นดีกว่า แล้วมันจะเป็นอดีต มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ ตอนนี้เราอยู่ที่โต๊ะทำงานพี่เอ อันยองฮาเซโย เปิดคอมเล่นได้ไหมเนี่ย แล้วผาวิ่งหนีไปแล้ว สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาส่งความคิดถึงให้กับทุกคนนะครับ เรา ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดไอ ไลฟ์สด เฟซบุ๊ก เลย รักและคิดถึงทุกๆคนนะครับ สวัสดี สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ท่านนะครับ คิดถึงทุกคนครับ โลโล เสียอาการมีท่าเต้นไหมคะ กำลังแกะท่าเต้นอยู่ หัวชี้ ที่จริงที่หัวมันรีบก็คือ ผมไปถาม ไส้น้อยมาแล้ว ว่าหัวมันเป็นอะไร หัวไส้น้อยก็ตรงมาเหมือนกัน เขาน่าจะใส่อะไรตอนเขารีดผมให้เรา มันก็เลยทำให้ผมเราตรง พอผมเราตรง แล้วคราวนี้มันก็ไม่กลับมาเป็นหยองเหมือนเดิม ผมก็เลยไปดัดผมมานิดหน่อย ก็ได้ออกมาเท่าเป็นทรงผมนี้ สวัสดีทุกคนครับ ถึงผมจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ผมก็อยากพูดกับทุกคนนะ แล้วมันจะเป็นดี ก็ปอกภายหลังผมอยู่ไหนไม่รู้ เมื่อวานผมไปซื้อหนังสือขุนเขามา ขุนเขาแบบใหม่ อืม หัวมันรีบมันไม่รอเราไง ผมมันรีบ เราจะไปตัดผมดูนิดนิดสับออก อันยองฮาเซโย อาริกาโตโอเซมัส อ้อย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมอุดหนุนเสื้อ ซี เอ็น พี ด้วยนะแล้วก็เสื้อพวกเราชาวบ้านสิงห์ทุกๆตัวเลย แล้วก็ที่สำคัญมีเสื้อเสียอาการด้วยที่ผลิตออกมาเป็น Unlimited สองร้อยยี่สิบเก้า ตัว สองร้อยยี่สิบเก้า ตัวเท่านั้นครับพร้อมกับได้สติกเกอร์ ซี เอ็น พี รุ่นแรกของเราไปนะครับ ถึงพี่จะฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็จะฟังนะ <laughs> ขอบคุณครับ แล้วมันจะเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้ว ผมมันรีบ <laughs> ชอบตรงคุยไม่รู้เรื่อง ก็สวัสดีครับทุกคน ผมไม่น่ารอเลยนะหมวย <laughs> ไม่ทันเสื้อเสียอาการก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมีเสื้อที่ผลิตออกมาใหม่อยู่นะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วย ไม่ใช่แค่เสื้อ ซี เอ็น พี หรือว่าเสื้อเสียอาการจะมีเสื้อ อีกหลายแบบหลายรูปแบบของเราทั้งเป็นเสื้อคู่ปายกับนุก เสื้อนุกธนดล เสื้อพี่พี่พี่ชาวบ้านสิงห์ เสื้อพี่พี่วงวาร์ปทางสิงห์เรคคอร์ดก็มี มีมีหลายคนนะครับ แล้วก็ทาง เอส พี ก็มี แกปเปอร์พีค แกปเปอร์พีค น้องออฟสเตทฟัต น้องโอมพรชนะ ทุกๆคนมีเสื้อ มีเสื้อให้พี่ๆทุกคนได้อุดหนุนไว้ไปคอนเสิร์ตกัน หรือว่าไว้ใส่เวลารับชมคอนเสิร์ตออนไลน์ของพวกเรา วันที่สามสิบนี้ก็ฝากทุกท่านซื้อบัตรออนไลน์ด้วยนะ เสื้อเสียอาการไม่ทัน ไม่เป็นไรนะ คิดถึงปายจังครูแอนน้องอูบีคิดถึงเช่นกันครับ รอ ขอบคุณครับ คิดถึงกัปตัน คิดถึงทุกคนครับ คิดถึงเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีก ไว้เจอกันนะครับ ช่วงนี้ก็โควิด ช่วงนี้ก็อยู่ในวิกฤตเดียวกัน วิกฤตโควิด ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ ที่เขาเรียกว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงด้วย แล้วก็ เป็น เป็นอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ยังไงผมก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับ รอบก่อนเราผ่านวิกฤตนี้มาด้วยกันแล้ว รอบนี้เราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเองนะครับ เอ้ย มาเร็ว
ไอ้จึง พี่หลอกน้อย
น่ารักจังเลย เมื่อกี้เขาจะออกไปหาแมสไงเขาก็ออกไปวิ่งเล่นใช่ไหม
หายไปเลย
เอ้ย
เพราะว่าพี่ปาร์คเป็นโควิดใช่ไหม ใช่ไหมพี่ปาร์คเป็นโควิดใช่ไหม
ไหนบอกว่าไปเล่นเกม
ตีกลองเป็นหรือเปล่าตีกลองอ่ะ ฮะ ตีเป็นไหม
เออ
อืมเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้น้องเขียวนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ทุกอย่างมีทางออกเสมอ ถ้าหาทางออกไม่เจอก็ไปออกทางที่เราเข้าอยากไปไหน
อยากไป อ่ะ อยากไปตรงนั้นอยากไปข้างล่างอ่ะ
ไม่ให้ไปก็อยู่ด้วยกันก่อนสวัสดีเอาสวัสดีครับพี่ๆเขาก่อน
เหมือน เอส ซี พี เลย
เอส ซี พี คืออะไร
เอส ซี พี เอส ซี พี ขี้ไง
เอ้าทำไมถึงไปว่าขี้อย่างนั้นตรงไหนเหมือนขี้
แบบนี้ เนี่ย
อ๋อเหมือนขี้อืม ถ้าผาลองร้องเพลงให้ฟังหน่อยซิสักหนึ่งเพลงได้ไหม เอา
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน
เรื่องรายวันวัน อ่ะ
อย่างไรนั้น แล้วก็อะไร
ให้โยนทิ้งไปอย่าได้แค่
ให้ยังไม่ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหม
อย่าทำแบบนี้ได้ไหม
ใจฉันมันอ่อนแอ
แต่ให้มันอ่อนแอ
มีเพลงไหนอีกไหม
มีเยอะมากของที่หาเนี่ย
เอาย่าผาลองลองอีกหนึ่งเพลงได้ไหมล่ะ
ได้
เอานี่มองพี่ๆเขาด้วย
เพลงไง
เอาร้องเพลงอะไรได้บ้างล่ะ
เพลงชิชู่ไหม
เอาทิชชู่ก็ได้
เออมันร้องไงเพลงชู่บอกมา
เอามันร้องยังไงล่ะ
ร้องเป็นแบบ แบบน้ำนา
น้ำยังไงอ่ะ
น้ำนาไง
ได้สักพักได้ไหม ได้ รู้หาจากรหัสคอมนี้ไหม โอ้มาแล้วกินไหมล่ะแล้วผากินปลาดิบไหม
กินปลาดิบไรปลาดับ
ขอบคุณครับ
ไม่ถ่ายรูปเฉยๆ เราผามองกล้อง
แล้วผามองกล้อง
เราผามองกล้องหนึ่งสองสาม หอมแก้มพี่ไปเลย
อืม อืมแปรงฟันบ้างหรือยังวันนี้เนี่ย ไม่ให้ไป
ยัง
เอาแล้วก็เอาไว้ดีวะ
ไม่
ไม่ได้ไปไหน
เอาไว้ในตู้เย็นไหม
แช่เลยแช่เลย
ฮะ
ตัดตัด
อะไร
ตัดแช่เลยจัดแช่เลย แล้วมันจะเป็นอดีต แม่ไปอย่าผาอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน ตีกลองไหมอย่าพาเขาไปตีกลอง
ตีตีไปแล้ว
เอาก็ตีอีกก็ได้ หมดโควิดแล้วเจอกันนะ
เหมือนเหมือนผมผ้าขี้เลย
ไม่อย่าเรียกขี้สิเราผาเรียกอะไรนะ S C
เนี่ย เอส ซี พี ขี้หกแปดตา
อะไรคือ เอส ซี พี ไม่รู้จัก
เอส ซี พี เก้าหกแปดนี่ไงแบบเนี้ย
ใช้เป็น อักษรย่อเหรอ
ใช่
แล้วมันจะเป็นอดีต มือนี้เจ้านั้นมือบ่ แม่อยากเย็บกับแม่เย็บกระเป๋ามาให้ขอบคุณครับ
ถอดเสื้อนี้ก่อน จะหาถอดเสื้อ เอส ซี พี ก่อนโอเคไหม
เอ้าทำไมไปถอดอย่างนั้นไหนไหนลองสิ
ถอดอย่างนี้ไงแบบเนี้ย
ไหนถอดสิ
แบบเนี้ย
เอ้าแบบนี้เหรอ
ใช่ต้องถอดไง เนี่ยเสื้อ เอส ซี พี มันต้องใส่ ต้องใส่กระดาษด้วย
กระดาษคือกระดาษอะไร
กระดาษ เอส ซี พี เก้าเก้าไง
เก้าเก้าเหรอ
ใช่
จะไปบอกเก้าเก้าให้พี่ๆเขาได้ยินนะเนี่ย พี่เขาจะไปซื้อหวย
หัวอะไรหัว
หวยออกหวยออกอะไรงวดนี้
แต่ตัวนี้มีลำโพงด้วยนะ
เอ้าหวยงวดนี้มีลำโพงด้วยเหรอ
ใช่แต่มันมันโหดมาก
เอามันโหดยังไง
มันโหดแบบ แบบมีกล้องไว้แล้วตายเลย
เหรอ
ใช่
แล้วตกลงงวดงวดนี้หวยออกอะไร
หวยออกว่า เอส ซี พี ศูนย์เก้าเก้า อยู่ด้วยกัน
อ๋อ มาร้องเพลงหน่อยสักหนึ่งผลงานเพลงเร็วๆ
มี เอส ซี พี เขียวด้วยนะ
อ๋อสีเขียวคืออะไรชอบจังเลยสีเขียวเนี่ย
เอส ซี พี เขียวมันต้องเป็นแบบเหมือนเพื่อนมันไงแบบเนี้ย
เหรอ เอส พี เขียว
ใช่
แล้วมูมีหมวกไหมหมวก เอส ซี พี
มีสิแบบ แบบเลอะมากเลย
เหรอ
แบบมันหักหัวแล้วไม่เป็นไรเลย
เหรอ
แบบยิงปืนแล้วแล้ว แล้วป้องหน้ากากไว้ได้ด้วย
เหรอ
ใช่ แบบ
แล้วผาชอบไหม เอส ซี พี เนี่ย
ชอบ เอส ซี พี ไงไง เอส ซี พี เอส ซี พี เก้าเก้าแปดแปดไงตัว
เอ้า
เหมือนจระเข้
ตกลงเก้าเก้าหรือแปดแปดเอาเลขเดียวได้ไหมมันจะได้ไม่ซื้อเยอะ
เอส ซี พี เก้าเก้าแปดแปด ที่เป็นจระเข้อะ
เอาเหรอ
จระเข้ว่ายน้ำมาว่ายน้ำไปแบบหายากมาก
หายากมากเลยเหรอ
ใช่
แล้วยาผาต้องลงไปดำที่น้ำหรือเปล่า
เฮ้ย
เหรอ
หายใจไม่ออกลึกมาก
เอาละมันลึกมากเหรอ
ใช่ แต่ผู้ใหญ่ก็ลงไปลึกได้นะ
เหรอ
ใช่
แล้วยาผาลงไปลึกได้ไหม
ไม่ได้ อยากจะจมน้ำ
เหรอ
หายใจไม่ออกตาย
แล้วในในทะเลลึกมีอะไรบ้าง
มี มีหัวปลา
หัวปลาอะไรอ่ะ
หัวปลา หัวปลาอะไรนะ
อืม
หัวปลานีโม่ไง
อ๋อมีปลานิโม่ด้วยเหรอ
ใช่แล้วแบบแบบ แบบมีปลานั้นนะ
มีปลากระเบนไหม
มีสิ
มีแมงกะพรุนไหม
มีสิ
มียีราฟไหม
ไม่มีอ่ะ
อ๋อเหรอ
ยีราฟอยู่ตรงซ้าย
อ๋อยีราฟอยู่ตรงทรายแล้วอูฐอยู่ตรงไหน
อุดอยู่ตรง ตรงท่อไงแล้วมันเข้าไม่ได้ไง
อ๋ออูฐอยู่ตรงท่อมันเข้าไม่ได้อูฐไม่อยู่ทะเลทรายเหรอ
ไม่อยู่ใช่
เหรอ
ทะเลทรายมันต้องเป็นอุดๆกว่านี้ที่มีปูกัดไง
อ๋อมีปู แล้วแล้วเดี๋ยวนี้ดูหนอนไหม
ใช่ ไม่ได้ดูหนอน
ไม่ได้ดูเหรอ
ตอนนี้ต้องดู เอส ซี พี ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด สอง สอง ก่อน
เอาสองสองมาจากไหนอีก เอาเลขเดียวได้ไหมเอาเลขเดียวได้ไหม
โอ้ยไม่ได้ เอส ซี พี เก้า เก้า แปด แปด ไง
เอ ซี พี เก้าเก้าแปดแปดเหรอ
ที่เรารีวิวกันไง
อ๋อที่เรารีวิวเราเคยรีวิวเหรอ
ใช่ ใช่
แล้วจะถ่ายอยากถ่ายรีวิวอะไรไหมพี่ปายจะถ่ายให้
ไม่อยากเป็นตัวนี้
เป็นตัวนี้เหร
นี่ นี่
อย่าผาจะเป็นขี้เหรอ
ใช่
เอาแล้วย่าผาจะเอาขี้ไปเดินอยู่ไหนล่ะพี่ปายจะพาไป ทำ challenge อะ เดี๋ยวจะพาไปทำขี้นะ
ไม่ อย่างนั้นนะ นี่ขี้ต้องเป็นแบบนี้
เป็นยังไง
ลูกลูกอย่างเงี้ย
ขี้มันเดินได้ไหม
เดินได้
มันชื่อสหูขี้หรือเปล่า
อะไร
สหูขี้
ฮะใช่
ใช่หรือเปล่า พี่ไปก็มีนะสหูขี้นะพี่ไปไปเอาได้มาจากโรงหนัง
แล้ว นี่ที่ ที่เหมือนนี้ไงที่เหมือนโซฟาเนี่ย
เอาสีแบบนี้เหรอ
สีสีเหมือนกันมาก
เหรอ
แต่แต่มันขึ้นไปบนโซฟา
เหรอ หนาวไหม
ไม่หนาว แต่ว่าดูสิ กลับมาได้
ตกลงหวยออกอะไรนะ
หวยออกหมายเลขมันเดินได้ไงขี้อ่ะ
ขี้มันเดินได้
ใช่แบบแบบมีขาเนี่ยแบบเนี้ย แบบเนี้ย
เหรอ
แล้วมันสามารถว่ายเรือได้ด้วย
แล้วทำไมขี้มันถึงคานแบบนั้นอ่ะ
ไม่รู้ มันว่ายเรือไง
แล้วว่ายเรือเหรอ
ใช่
เอาชัวร์ๆสิยอดผาเอาชัวร์ๆพี่เขาบอกว่า เอาเลขที่มันจะออกตรงๆอ่ะ
ได้
เราจะได้ไม่ต้องซื้อเยอะโอเคไหม
โอเค
ตกลงออกอะไร
ออกหมายเลขสองแปด
เอ้า สองแปดมาจากไหนอีก เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะเป็นหนึ่งถึงร้อยอ่ะ
แพง แพง
แพงอะไร
ก็เป็นเรือ ดำน้ำไง
เรือดำน้ำเหรอเรือดำน้ำ
สามารถหาขี้ได้
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วยอดผาหาได้ไหม
อ้าว อาจารย์แบงค์อยู่ห้องไหนฮะ
ไม่เห็น
เอ้าแล้วไม่ใช่ห้องนี้เหรอถ่ายรูปมา นี่ฉันร้อนแล้วนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละห้อง
รออัดเพลงบ่
ไม่ มาเล่น
ทำอะไรอ่ะ
เป็นสังหูขี้ เป็นขี้
ทำอะไรเพื่อน
ขี้คืออะไรพี่ปัก
ผมจิ
ตัวขี้อะไรที่มันดูการ์ตูนมาเหรอ
อืมวิธีไป
อันไหนอ๋อ
อืม พัดลมอยู่ห้องไหนวะ
ห้องรู้หรือเปล่านี่ใกล้ๆนี่
หรือว่าอยู่ห้องไหน
เลขยอดผาเยอะเกินครับ
เราไปข้างล่างแล้วก่อน นั่งเล่นข้างบนนี้กับพี่ปายนะ
อืม
โอเคไหม
โอเค
ดีนะเอาของผ้าขึ้นมา พี่หนาวเปิดตั้งยี่สิบสี่ อันนี้อะไร Facebook TikTok
เฟซบุ๊ก
โอเค
โทรศัพท์โอ้ไม่ใช่
โอเคไหม
กระโดด
เล่นบนนี้กับพี่ปายนะ โอเคไหม
อืม
ดู เอาพี่ปายด้วย <laughs> อ่ะ ไป ลง เพื่อนไปทำงานก่อนเอ้ย
หมวกที่ยอดผาใส่บ่อยๆ
แล้ว
ใช่ไหม
หมกขี้
ใช่ หาเรื่องแบบแบบหนาวมากร้อนๆอ่ะ
หนาวมากร้อนๆตกลงว่าหนาวหรือร้อน
ใช่ ร้อนๆแบบหนาวหนาวหนาวอ่ะ
เอาถามพี่ก็สิ
จาก จากที่นี้อ่ะที่หาใส่ไปมันหนาวมันหนาวหนาวหนาวแล้วก็ร้อนร้อนอ่ะ
ตกลงมันมันร้อนหรือมันหนาว
มันหนาวเว้ย เป็นต่อดีกว่า
เอาเอามันจะชนมันจะชนระวังมันชน
แล้วก็มองเห็นอยู่แล้ว มันสามารถกลายเป็นนี้ได้ เป็น หลงละลายขี้
ลงละลายขี้
เดี๋ยวให้ดูมันเป็นแบบนี้
เอาลงละลายขี้นะครับทุกคน
ที่อยู่ตรงพื้น
เหรอ
ใช่ พี่หาอยากเป็นอุนจิขี้หมา
อุนจิ
ใช่อุนจินั้นไง
อุนจิมันเหม็นไหม
เหม็นสิเดี๋ยวให้ดู แบบนี้แล้วก็พับก่อน ถ้าเราพับเรียบร้อยแล้วจะได้อุนจิขี้มาเลย
อุนจิขี้เหรอ
ใช่
อ๋อแล้วผาพี่พี่พี่เขาบอกว่าขอทวนเลขอีกรอบได้ไหมว่ามีเลขอะไรบ้าง
มีเลขสามหมาย
เอาเดี๋ยว เลขอะไรอะไรนะ
เลขสามหมายไงเดี๋ยวหาใส่ชุดก่อนนะ
ใกล้จะหมดแล้วนะหนึ่งถึงสิบเนี่ย
มี มีแบบปลาวาน
อ๋อสวัสดีเพื่อนปอนนะครับ
มีแบบปลาวานขี้ด้วยอะ แบบนี้เดี๋ยวให้ดู
จุบยอดผาให้
แบบนี้อ่ะ
ผาเอาแก้วมาพี่ไปจะจุบหน่อยเร็วๆจุบหน่อยเร็วขี้ อืม อืม ก็จะไปเปลี่ยนฟันหรือยังเนี่ยฟันไหมพี่เขาดูหน่อยสิ จะไปเปลี่ยนฟันตอนไหน
ไม่ให้อะตบมือที่ตบมือได้ แบบเป็นขี้หมา
ถ้าพี่เขาถูกสามตัวตรงนี่ยอดผาอยากได้อะไรครับ
อยากได้ตังค์
เอ้าเอาไปทำอะไรตัง
ตังเอาไปซื้อขนม
อยากกินขนมอะไร
ขนมมาม่า
มาม่า
ใช่มา มาม่าช้างแล้วก็ขนม
อ๋อชอบกินมาม่าช้าง สุดยอด โอ้ขอบคุณคนดูสาม หมื่นห้าร้อยคนนะครับขอบคุณนะครับ ตอนนี้เหลือสองหมื่นเก้าพันหกร้อยแล้วเลขมาเรื่อยๆนะครับถ้าถามอีกก็คงจะมาหลายเลข
จุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แล้วผามาลองลองลองฝนเทลงไม้ฝั่งไหนได้ไหม
จุ๊บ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  นี่ขี้มันสามารถเป็นแบบแบบกิ้งก่าทั้งหลายมาก
อ๋ออ๋อขี้ สะอาดเบิดผืนเขานี่แต่สกปรกนี่ ทำอะไรเนี่ย
ปัดนี้ออก
เหรอมันเปื้อนเหรอ
ใช่ มันสามารถขยับ มันสามารถขยับร่างได้ด้วยนะ
ร่างอะไรอ่ะ
ร่าง ร่างร่างมนุษย์ไง
ร่างมนุษย์
ใช่แบบนี้
เอ้าเจ็บไหม โดนตรงไหน
ไม่โดน
ไม่โดนใช่ไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บ
โกหกก็เปล่า
มันเป็นร่างมนุษย์แบบนี้
อืมอ่ะ
แบบปะ